ฝั่งไทย
โอ้วิวงามพี่น้อง
ฝั่งเขมร ฝั่งไทย ฝั่งเขมร
อ่ะ
นี่
นี่ โอ้ นี่
อืม
บ่ต้องไปหาไกลบ่ต้องไปหาไกล
ฮะ บ่
สองศูนย์สอง ศูนย์แปดห้าพี่น้อง
เออ อืม
หลักหมุด
ลักหมุด
อ่า
ชายแดน
อ่าลักหมุดชายแดนบ่
แมน
โอ้
ฝั่ง เขมรเขมร
อ่า
ไทยไทยแลนด์ ไทยแลนด์เมน เขมรนี่
ไหนฝั่งเขมรทางโน้นบ่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฝั่งเขมรน่ะ
โอ้น
ครับ นี่หลักหมุด
พี่น้อง
หลักหมุดไทยแลนด์
งามบ่
เขมรเขมร
พู นเบิ่งทะเลหมอก
อย่าลืมนี่
พูนทะเลหมอก
นี่เลขนี่
อ่ะให้เบิ่งเลขดิ
รางวัลที่หนึ่งเกิดหกโตว้นี้
โอ
แปดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งศูนย์แปดห้าถ้าเอารางวัลที่หนึ่งพร้อมนี่สองศูนย์ สองศูนย์แปดห้า สองศูนย์สองศูนย์แปดห้า
โอเคจะบะเชง
ฟันธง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 
เออ บอกแล้วก็ไป อ่าพี่น้องเบิ้งพูนเบิ้งวิวเนาะ สวยงาม
ว่าไกลวะ
นะครับนี่ถนนถนน
เพิ่นเคยเห็นทุกคนเตี้ย
สันเขื่อน
พ่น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 
พ่นบ่
พ่นครับ
พู
ห้องเอิ้นใส่มันเนี่ย
พูน
เมน
เออเอิ้นใส่มัน
กระเมน
เอิ้นใส่มันเด้อ
คอมเมนต์คอมเมน
เออ
คอมเมน